ตอนที่ 22 8 เรื่องควรรู้ก่อนทำธุรกิจส่วนตัว คุณสมบัติของคนที่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างหนึ่งก็คือ ต้องกล้าเสี่ยง ต้องไม่กลัวความล้มเหลว คนที่ออกจากงานประจำแล้วออกมาทำธุรกิจส่วนตัว จนประสบความสำเร็จมีเยอะครับ และหากศึกษาจริงๆแล้ว พวกเขาหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ล้วนเคยผ่านความล้มเหลวมาก่อนแทบทุกคน คุณตันอิชิตันออกมาทำธุรกิจขายหนังสือ เจ๊งตั้งแต่วันแรก เพราะหนังสือที่เตรียมมาขายเปียกน้ำจากการที่นั่งหลับระหว่างเดินทาง โซอิชิโร่ ฮอนดะ เจ้าของธุรกิจรถยนต์ฮอนด้าเคยเข้าไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทคู่แข่งอย่างโตโยต้าในตำแหน่งวิศวกร แต่ถูกปฏิเสธทำให้ต้องเดินเตะฝุ่นอยู่ระยะหนึ่งก่อนออกมาตั้งบริษัทเอง อากิโอะโมริตะ ผู้ก่อตั้งบริษัทโซนี่เคยวางจำหน่ายหม้อหุงข้าวซึ่งเป็นสินค้าตัวแรกของบริษัท แต่กลับไม่ได้รับความนิยม ขายได้ไม่ถึง 100 ชิ้น ฮาแลนด์แซนเดอร์ส หลังปลดประจำการจากทหาร เคยเสนอขายสูตรไก่ทอดให้ร้านอาหารถึง 1,009 แห่ง แต่ถูกปฏิเสธ มีเพียงเจ้าของร้านอาหารแห่งเดียวที่ตาถึง และยอมซื้อสูตรไก่ทอดของเขา ถ้าคุณพร้อมศึกษาและไม่กลัวความล้มเหลว สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนจะออกมาทำธุรกิจก็คือ 1. อย่าลืมว่าเรามีประสบการณ์ลูกจ้าง ไม่ใช่ประสบการณ์เจ้าของธุรกิจ ความคิดและรูปแบบของคนส่วนมากที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว มักจะเริ่มจากการเก็บเงินลงทุนให้ได้สักก้อน และเก็บประสบการณ์จากการทำงาน จากนั้นก็ออกมาเปิดธุรกิจในด้านที่ตัวเองเคยทำงานประจำมาก่อน ก็มีทั้งคนที่ไปได้สวยและล้มเหลว ส่วนตัวผมขอแนะนำว่า การเก็บประสบการณ์เป็นเรื่องที่ดี แต่ประสบการณ์การเป็นลูกจ้างและนายจ้างนั้นช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากเราเป็นคนที่ไม่ได้ช่างสังเกตและรอบคอบ เราจะรู้แค่มุมเดียว แผนกเดียวที่เราชำนาญและมีประสบการณ์ ซึ่งพอเรามาทำเองทั้งหมด อาจจะไม่ครอบคลุมเพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจสำเร็จอย่างสวยงามก็ได้ ดังนั้นหากคิดจะหาประสบการณ์ ควรเริ่มศึกษาในมุมทุกแง่มุมของการเป็นเจ้าของ ควรจะรู้ภาพรวมและปัญหาของแต่ละแผนก ลองฝึกคิดและทำงานแบบสวมวิญญาณผู้ประกอบการดูก่อน การทำงานเพื่อรับเงินเดือน กับการทำงานเพื่อไปเป็นเถ้าแก่ จิตวิญญาณที่ทำมันต่างกันมากครับ 2. หากมีเครื่องวัดดัชนีความสุข บางทีตอนเป็นลูกจ้างอาจจะมีความสุขมากกว่า ในการทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องการเงิน เมื่อธุรกิจยังไม่คืนทุน เงินที่เราอุตส่าห์เก็บตั้งแต่ตอนทำงานประจำมาตั้งนาน ก็น้อยลงทุกที แถมบางครั้งยังต้องกู้ธนาคารมาทำธุรกิจอีก ทำให้มีหนี้สินและความเครียดเพิ่มมากขึ้น บางครั้งถ้ามีดัชนีที่วัดความสุขได้ คุณอาจรู้สึกว่าตอนทำงานประจำยังมีความสุขมากกว่าเสียอีก เพราะไม่ว่ายังไงทุกเดือนคุณได้เงินแน่ๆ ความเครียดในการหาเงินมาจ่ายธนาคารนี่แหละครับ ที่ทำให้บางคนถึงกับต้องคิดสั้นเลยทีเดียว แถมเวลาที่ต้องทุ่มเทให้กับร้านของคุณเอง บางทีก็มากกว่าตอนทำงานประจำด้วยซ้ำ คุณคงเห็นเจ้าของร้านหรือบริษัท SME หลายๆแห่ง ที่ตอนเช้าเจ้าของมาถึงเป็นคนแรก และกลับเป็นคนสุดท้ายเป็นประจำ สุดท้ายแล้วหลายคนรับมือกับความเครียดไม่ได้ ก็ต้องกลับไปเป็นลูกจ้างเหมือนเดิม 3. ไม่ง่ายที่จะหาคนเก่งๆมาเป็นลูกจ้าง หากคุณเป็นลูกจ้างที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม คุณจะเข้าใจว่าหัวหน้าเบื่อหน่ายคุณขนาดไหน ก็ตอนที่คุณมาเป็นนายจ้างและเจอลูกจ้างแบบนี้เอง และการได้ลูกจ้างที่เก่งๆนั้นก็หายาก เพราะคนเก่งก็ย่อมอยากได้เงินเดือนแพง หากมีงบน้อยก็มักได้แรงงานด้อยคุณภาพ พอเจอคนเก่งตั้งใจ ขยัน ฉลาด สุดท้ายเขาก็คิดเหมือนที่คุณคิด คือออกไปทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่า ตอนนี้คุณเป็นลูกจ้างอาจยังไม่เข้าใจ แต่ผมว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ คงเข้าใจประเด็นนี้ชัดมาก 4. น่าชื่นอกตรม เงินมีไม่กล้าใช้ พออยากใช้ก็ไม่ค่อยมี หากคุณอยากมีธุรกิจส่วนตัว เพียงเพราะเห็นว่าเจ้าของธุรกิจที่อยู่ใกล้ตัวคุณ มีบ้านสวยๆ มีรถดีๆขับ ช้าก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจจากภาพสวยหรูที่เห็น บางครั้งอาจเป็นแค่เปลือกนอก แต่เนื้อในบัญชีของเขามีตัวแดงอยู่เท่าไหร่คุณก็ไม่รู้ ธุรกิจใหญ่โตนั้น เงินที่มีส่วนใหญ่ล้วนเป็นเงินหมุนในการทำธุรกิจ ไม่ค่อยกล้านำมาใช้ทั้งหมด หลายอย่างที่เห็นอาจเป็นหนี้ที่กำลังแบกอยู่ ตอนเช้าอาจตื่นมาไปบริษัทด้วยการขับหนี้3 ล้านบาทไปที่ทำงาน อยู่บ้านทำเลเกือบดี เพราะหน้าบ้านติดทะเลสาบ ข้างๆบ้านติดภูเขา เสียอย่างเดียวหลังโฉนดดันติดธนาคารด้วยนะสิ 5. โปรดระวัง ธุรกิจมักนำหน้าสายสัมพันธ์ บางคนก็ออกมาหุ้นกับเพื่อนๆที่ทำงานหรือเรียนมาด้วยกัน คุณเคยได้ยินไหมครับว่า ถ้าไม่อยากเสียเพื่อน อย่าได้ชวนเพื่อนมาเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกัน ปัญหาที่แตกคอผลประโยชน์ขัดแย้งส่วนมาก ไม่ได้เกิดตอนที่กำไรน้อยๆ แต่มีปัญหาทะเลาะตอนที่ได้กำไรเยอะๆมากกว่า เพราะความอยากได้นั้นไม่สิ้นสุด เข้าทำนองร่วมทุกข์ได้แต่ร่วมสุขไม่ได้ เมื่อไหร่ที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เหตุการณ์ทำนองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดจึงเกิดขึ้นได้เสมอ 6. การเป็นแชมป์ไม่ยากเท่ารักษาแชมป์ แต่ก่อนเราเคยได้ยินแต่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มจะได้ยินคำพูดที่ว่าปลาเร็วกินปลาช้า เพราะการแข่งขันสูงทำให้การปรับตัวไม่ทันกับยุคสมัยและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง หากใครช้า เพราะคิดว่าใหญ่ก็อาจไปไม่รอด คุณเคยเห็นบริษัทใหญ่ๆที่เคยมีชื่อเสียง แต่ตอนนี้เหลือแต่ชื่อไหมครับ ตัวอย่างเช่น โกดัก แบล็คเบอร์รี่ หรือการถูกควบรวบกิจการเพราะปัญหาบางอย่างเช่น คาฟู แมคโคร เป็นต้น กิจการใหญ่ขนาดนี้ยังไม่รอด ดังนั้นหากคุณจะอยู่รอด ต้องใหญ่และต้องเร็วด้วย 7. สำเร็จกี่ครั้งไม่สำคัญ ล้มเหลวครั้งเดียวทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ ความสามารถในการสืบทอดกิจการเป็นสิ่งที่คาดการลำบาก หลายบริษัทที่ต้องปิดตัวลงในรุ่นถัดมา เพราะศักยภาพของลูกหลานไม่มากพอ และไม่ได้รับการพัฒนาศักยภาพให้ดูแลกิจการได้เหมือนรุ่นปู่รุ่นพ่อ สุดท้ายก็ทำให้สิ่งที่ต้นตระกูลสร้างไว้ เหลือเพียงตำนานในความทรงจำเท่านั้น ตรงกับคำกล่าวที่ว่า ปู่สร้างพ่อรักษาหลานผลาญหมด ในโลกของธุรกิจส่วนตัว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกี่ครั้งนั้น ไม่สำคัญเท่ากับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว 8. ดูให้ดีว่ามรดกนั้นเป็นรายได้หรือเป็นภาระ ผมมีเพื่อนหลายคนที่ทางบ้านมีธุรกิจส่วนตัว หลายคนมักบ่นให้ฟังว่า รู้สึกอึดอัดกับการต้องรับช่วงต่อกิจการที่บ้าน ทั้งๆที่ใจจริงตัวเองไม่อยากทำต่อ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะคนที่ทำธุรกิจส่วนมากก็คาดหวังจะให้ลูกหลานมารับช่วงต่อสืบทอดกิจการกันทั้งนั้น แต่บางครั้งเราอาจจะลืมคิดในมุมของลูกหลานเหล่านั้นว่า จริงๆแล้วเขาอยากได้กิจการนั้นหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ลองอ่านดูดีๆอีกครั้งนะครับ มันไม่ใช่ข้อเสียของการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อาจมีหลายธุรกิจที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจตรงข้ามกับ 8 ข้อที่ผมพูดถึงเลยก็ได้ นั่นคือกิจการไปได้สวย ผลกำไรดี และแทบไม่มีปัญหาเรื่องลูกน้องหรือทายาทที่จะมารับกิจการต่อ แต่ผมอยากพูดเรื่องนี้ให้คุณได้รู้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ให้คุณได้รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้ ซึ่งมันอาจทำให้คุณได้เตรียมตัวหาวิธีที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ผมอยากแนะนำอีกอย่างก็คือ หลายคนเข้าใจว่าการทำธุรกิจส่วนตัวคือรูปแบบหรือโมเดลที่จะประสบความสำเร็จในอุดมคติของคนส่วนมาก โดยพวกเขาหารู้ไม่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ยากและใช้เวลานาน ที่สำคัญที่สุด ความสุขที่ได้รับอาจไม่ตรงตามความต้องการของตัวเองก็ได้ น่าเสียดายที่เจ้าตัวมักไม่รู้ปลายทางที่จะไป แต่เลือกทางเดินนี้ เพราะมันเหมือนทางที่คนส่วนมากเดินนั่น